นะครับวันนี้มารีวิวนะครับกล่องปลดรอบนะครับ 12,500 รอบนะครับ เมื่อกี้เป็นตัวเดิมนะครับ ทีนี้เรามาเปลี่ยน เป็นตัว 12,500 รอบนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อนนะครับ ชึบ ตัวเดิมนะครับ อึ๊บนี่นะครับตัวนี้เป็น 12,500 รอบนะครับ ลองดูนะครับทดสอบดูนะครับก่อนที่จะส่งให้น้องๆนะครับจาก ชลบุรีนะครับที่สั่งมานะครับ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทแป๊บหนึ่งนะครับ อย่างที่ได้ฟังนะครับ พร้อมจัดส่งนะครับเดินทางนะครับไปชลบุรีนะครับผม สนใจทักสอบถามได้นะครับ